นี่เป็นงานคลุมผ้าทางเดินนะครับ ซึ่งทางเดินที่จะหลบฝนไม่เกี่ยวกับว่าจะเป็นบ้านอยู่พักอาศัยจากโรงรถนะฮะ แล้วก็เดินเข้ามาสู่บ้านหลังใหญ่นะครับ ถ้ามีทางจอยกันแล้วก็เป็นแบบนี้ครับ วัสดุนี่เราสามารถที่เลือกใช้ได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นใช้แผ่นโพลีคาร์บอเนตไม่ว่าจะใช้โพลีตัน ไม่ว่าจะใช้ไวนิลไม่ว่าจะใช้เมทัลชีทหรืออะไรต่างๆ แต่ถ้าใครชอบงานผ้านะครับ ผ้าก็คือเป็นผ้าโปร่งแสง มีผ้าทึบแสงโปร่งแสงนะครับ อายุการใช้งานทนทานงานผ้า ดึงสเตย์เลื้อยตะไก่นะครับ ออกมาตึงสวยงามอย่างมากๆครับ ประหยัดงบ นะฮะ โดยที่ใช้งบไม่ได้เยอะมากมายอะไรนักหนาเลยครับ 6 ปี 8 ปีเปลี่ยนหนึ่งครั้งนะฮะ คนเราก็ได้สร้างสีสันนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ไปจะโดน 10 ปี 20 ปีค่อยเปลี่ยนครั้งหนึ่ง มันก็กลายเป็นซ้ำเป็นซากนะฮะ เนี่ยจากภาพโซร่าวิวนะฮะ ทีนี้นี่ก็คือทางเดินของเราเหมือนกันระหว่างจอยตัวนี้นะครับ ตัวนี้โซนนี้แรกๆนะฮะก็เลยต้องใช้เป็นโพลีตันนั้นตามแบบที่ออกมานะครับ แต่ทีนี้ด้วยแนวคิดแนวทางต่างๆ ก็เลยต้องดัดแปลงมาใช้เป็นโซร่าวิวโปร่งแสงเหมือนกัน save ประหยัดราคานะครับ ในนามของปรีชาคอนสตรักชั่นครับ เรียกใช้เรียกหาไม่ว่าจะเป็น งานกันสาดผ้าม่านผ้าใบงานบุรีงานอะไรต่างๆนะครับ ได้เสมอนะครับผมให้ช่วยออกแบบให้ช่วยคิดว่าจะใช้งบเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ ผมยินดีเสมอครับผมยินดีไปทั่วไทย ถ้าไม่ถูกใจขออภัยนะครับ ถ้าถูกใจก็ขอ ให้โทรมาเรียกใช้เรา 0818699604 ครับ นี่แหละครับ ผมเดินกลับมาแล้วนะฮะทีนี้ นะครับเนี่ยฮะหลังคา ดึงวันเดียวครับ ดึงไม่นานฮะใช้เวลาไม่นานครับในเมื่อเพราะเราทำแบบเสร็จหมดแล้วนะฮะนี่นะครับ ผมยืนนิ่งๆสาดศอก สาดกล้องไปนิ่งๆนะฮะเนี่ยเป็นภาพนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ 0818699604 นะครับปรีชาคอนสตรักชั่นครับ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ